สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอย มัดรวม4นอย ของวันที่ 12 เดือน 8 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยเนาะจ้ะเนาะแต่ก่อนสิไปรับชมฮานอยรวม4นอยของวันที่ 12เราก็มาฟังผลสรุปนอยรวม4นอยของวันที่ 11 เดือน 8 2564 กันก่อนจ้ะพี่น้องจ้าว่าน้องจอยให้เข่าตัวใดให้รุดตัวใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยให้เด่น3ตัวจ้ะนอยรวม4นอยวันที่ 11 ให้เด่นก็คือเด่น0เด่น5เด่น3ฟัน3วิ่งรูด5กับ0เนาะจ้ะเนาะ ส่วน ผลสรุปจ้ะ1ผลสรุปนอยเฉพาะกิจ ออก148เนาะจ้ะเนาะ148 148นี่น้องจอยบ่มีจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ถือว่าน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็2ตัวล่าง30 2ตัวล่างออก30 30นี่ถือว่าน้องจอยเข่าตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้านี่เลยจ้ะ30จ้า นี่เลย30เนาะจ้ะเนาะ น้อยเฉพาะกิจจ้ะมาเบิ่งน้อยพิเศษจ้ะน้อยพิเศษนี่ผลออก093 093น้องจอยกับเข่าอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าน้องจอยเข่าตัวกับ39เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า39 93จ้าทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะน้อยพิเศษจ้าออก93เนาะจ้ะเนาะแล้วก็2ตัวล่าง44 44นี่น้องจอยบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจอย อันนี้ถือว่าน้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ44จ้ะน้อยปกติจ้ะน้อยปกตินี่ออก620 620นี่น้องจอยกับมาเข่า02เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า02น้องจอยเข่าตัวกลับจ้าพี่น้องจ้าน้องจอยเข่าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ0220น้อย ปกติจ้า นี่เลย แล้วก็51เนาะจ้ะเนาะน้อยปกติ2ตัวล่างออก51 51นี่น้องจอยก็เข้าตรงๆอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า51จ้านี่เลยตรงๆเลยจ้าแต่ว่าบ่แม่นตัวที่น้องจอยเน้นให้เนาะจ้ะเนาะ51จ้าพี่น้องจ้า51น้อยปกติเนาะจ้ะเนาะ VIP นี่439 439 VIP นี่น้องจอยเข่าตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้านี่เลยจ้ะ3993เบิ้ลเลยจ้าพี่น้องจ้า39นี่เบิ้ลเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า น้องจอยเข่าตรงๆอีกแล้ว39จ้าน้อย VIP จ้า ส่วน13เนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่าง13นี่น้องจอย บ่มีเนาะจ้ะเนาะนี่น้องจอยหลุดไปจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรามาสรุปกันแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะฮานอยมัดรวม4นอยของวันที่11เดือน8 2564น้องจอยเข่าเด่น 0เด่น5เด่น3มาเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะตัวเด่นของเฮามาเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ้าฟัน3จ้าวิ่งรูด5 0ตัวจอยน้องจอยจ้อเข่า02 02เป็นตัวกลับของน้อยปกติเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า20จ้าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเข่าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะน้อยเฉพาะกิจนี่ก็330เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า30นี่น้องจอยเข่าตรงๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า30ตรงๆจะเป็นน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะ51เนาะจ้ะเนาะ51นี่ก็ถือว่าน้องจอยเข่าตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า51จ้าตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้อย VIP จ้าน้อย VIP นี่ก็39เนาะจ้ะเนาะ39นี่น้องจอยก็ถือว่าเข่า ตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า39จ้า39นี่โอ้โหมาเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะทางน้อยพิเศษ ทั้งน้อยพิเศษทั้งน้อย VIP เลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยแตกไป4น้อยเต็มๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าผู้ใดที่ติดตามน้องจอยเมื่อวานนี่ถือว่าเข้าเต็มๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีจ้าขอให้เฮงๆปังๆตลอดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันวันที่12เดือน8 2564ฮานอยมัดรวม4น้อยมาเบิ่งตัวเด่นกันจ้าจอยมีเด่นอยู่3ตัวจ้า เด่น8เด่น3เด่น2จ้า ส่วนตัวฟันก็ ฟัน3นะจ๊ะเนาะ วิ่งรูด2 8จ้าสายวิ่งสายรูดไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ๊ะเนาะส่วนตัวเจาะจ้ะมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะ81 82 86 89จ้า30 32 34 36 21 22 26 28จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้น 86 32 28จ้า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้า ถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะพี่น้องจ้า แนวทางก็สิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะจ้ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้น้องจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า